เอาไว้ในโทรศัพท์อะมีรูปผัวทั้งรูปไหม
ไม่มีค่ะ พูดไม่ได้อัดคลิปอยู่ ไม่สูงค่ะไม่สูงค่ะเหตุการณ์เมืองไทยค่ะอ๋อ อ่าเตผูกเอหมอก อ่าหมอกข้างนั้นบนห้องเมืองเฮานั่น หมอกซ้อนก่อมใจค่ะเนาะหมอกควันไก่ในค่ะว่าไหน หมูเงินล้านค่ะอ๋อเตผูกหมอกควันไก่ค่ะเตผูกเหมือนในเชียงใหม่ค่ะเนาะแบบว่า ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเป็นไหนคะอ๋อเป็นบรรยากาศนั่งกินเหล้าตอนกลางคืนค่ะเนาะ จะมีไฟมีเวทีจ้าเวทีอยู่นี่จ้า อันนี้ <laughs> พนักงานจ้ะ เวทีเป็นสีแดงจ้ะ อันนี้คือเป็นต้นไม้นะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หมูเงินล้านนะคะ กำลังทำสวนหลอกไม้จ้า จะผูกหลอกซอยไก่นะคะจะให้ พี่น้องมาถ่ายรูปชมวิวสวยๆจ้าตอนนี้กำลังทำแปลงผูกอยู่นะคะ หมูเงินล้านจ้า ไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้ครับประจม เฮ้ยอย่าเหยียบกว่านั้น
บอกว่าไปได้ยังไงโอ้ยเนาะ
ถามว่าเดินได้เมื่อกี้ว่าเดินในร่อง
ในลองจะถามทำไมรู้ว่าเรื่องอะไรอยู่แล้ว
ใครใครใครว่า
นี่ค่ะ ก่อนผูกนะคะเราต้องเอาฟางหรือ <laughs> ตัดหญ้ามาใส่ก่อนนะคะ เพื่อ นี่เป็นต้นไม้จ้า อันนี้น้องใหม่จ้า พนักงานรีเลนหมูเงินล้านเลยจ้า อันอันนี้น้องจอมจ้า น้องหรือพี่ก็ไม่รู้เนาะ จะเป็น สวนหลอกไม้ ไว้ถ่ายรูปนะคะ อันนี้คือป้ายหมูเงินล้านจ้าให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้บริเวณกาแฟจ้า ไอศครีมกาแฟสดหมูเงินล้านจ้า ประมาณนี้จ้ะสวยไหมคะ จัดเหมือนต้อนรับปีใหม่เลยใช่ไหมคะอันนี้เป็นสอบขายคะ จำหน่ายหมูสดไก่สดจ้า อันนี้คือเวทีจ้าแต่มาติดโควิดซะก่อนนะคะก็เลย เลยยังไม่ได้เปิด เป็นทางการจ้ะ อันนี้รีวิวร้านหลังกาแฟนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตกจ้า จาดไรสวยงามค่ะ สวยกับ อันนี้คือหลังร้านนะคะ เหมาะกับการ มานั่งตอนกลางคืนจ้า นั่งชิลๆนะคะ ก็จะมีน้ำตกค่ะ มีคลองน้ำไหลลงไปนะคะ ข้างในก็จะเป็นสระจ้า จะมีลานลานนวด เพื่อสุขภาพเลยนะคะ อันนี้คือเลื่อนไปทางในสวนจ้า จะมืดหน่อยนะคะ เราจะไปร้านอาหารกันเนาะ อันนี้รีวิวค่ะ ข้างในก็เป็นน้ำนะคะ มีไหปลาร้าเลยจ้า อันนี้เป็นร้านอาหารจ้า สวยไหมคะ ไอ้ทางนี้จะเป็นน้ำตกใหญ่นะคะ มีน้ำตกอยู่ร้านนี้จ้า ตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้า ค่ะ กระท่อมนะคะ สามารถนั่งกินเหล้าอะไรชิวๆเลยจ้า เวทีค่อนข้างใหญ่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เสียดายเนาะ มาติดโควิดซะก่อนนะจ๊ะ ขออนุญาตไปขายของก่อนนะคะ